อำหำใหญ่ คือหำลาว หำแบบกังก็คือหำของคนไทย อาหำน้อยน้อยลำพูนเชียงใหม่ หำต่อไป หำกูมึงดูเอาเอง ไล่หำขันหำรวมแล้วเป็นโคตรหำบางหำดำหำใหญ่บางหำสั้น แต่หำหนึ่งนั้น ไม่ใช่หำดำนะ อาแต่เป็นหำหำของคือหำอด อาหลงปิง อาหลงสาวอามันหลายเด้เข้าเข้าหำสีบักเงา อาเข้าเข้าหำหำเป็นขี้กา ขี้กากินหำลามไปถึงดา อาที่โอโอมาเม่งเมโอทดที่ไตยังหำมีตัวเชียงอีอาอาโอเชงเมงโอ้โหดูหำหอยตรงเต็งอีเชียงช่างหำหอยตรงเต็งอีอาอาอีอาอา พอแต่เปิดทำมานคัง Beautiful Sunday Yesterday one more เอ็ดชึงเอ็ดชึงเอ็ดชึงเลยอย่ามาดึงคำค่อยคอยบ่เมนเล็กน้อยละคอยจักกระเดียม